โลกเราตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งที่เอ่อต้องเรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในรอบศตวรรษเลยนะคะ การก้าวขึ้นมาของจีนค่ะ ในฐานะมหาอำนาจโลก
ครับ ซึ่งมันกระทบไปหมดจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่มันกำลังเปลี่ยนเอ่อแทบจะทุกอย่างรอบตัวเราเลย ตั้งแต่เทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย พลังงานที่ขับเคลื่อนโลกเรา ไปจนถึง อืมอืมวัฒนธรรม สินค้าที่เราเสพติดกัน
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามากครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่มันดูน่าทึ่งขนาดนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ อะไรคือกลไกเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนพลังมหาศาลนี้อยู่ วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ มาสำรวจแก่นของการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้กัน เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่า จีนกำลังปรับเปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปในทิศทางไหน
ครับผม น่าสนใจมากครับ
คือภาพจำเดิมๆของจีนในฐานะโรงงานโลกเนี่ย อาจจะยังอยู่ในใจหลาย ๆ คนนะคะ
ใช่ครับ ภาพนั้นมันติดตามมานาน
แต่ภาพนั้นตอนนี้มันกำลังเลือนลางไปแล้วค่ะ แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยภาพใหม่ที่เอ่อมันซับซ้อนกว่าเดิม แล้วก็ทรงพลังกว่าเดิมมาก เอาละค่ะ ลองมาดูกันว่าจีนเขาพลิกบทบาทตัวเองจากผู้ผลิตตามสั่งเนี่ยมาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมระดับโลกได้ยังไงคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เลยนะครับ คือการทุ่มงบประมาณมหาศาลเอ่ออย่างต่อเนื่องหลายปีมาก ๆ ไปที่การวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี
อือหือ ลงทุนหนักมาก
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ จีนไม่ได้เลือกโฟกัสแค่เทคโนโลยีเดียวไงครับ แต่กลับแบบว่าเร่งเครื่องพัฒนา แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในหลาย ๆ เทคโนโลยีสำคัญสำคัญพร้อมกันเลย
หลายด้านพร้อมกันเลยเหรอคะ อย่างเช่นด้านไหนบ้างคะ
ด้านแรกที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ อันนี้จีนลงทุนหนักมากจริง ๆ ทั้งในแง่การวิจัยพื้นฐานไปจนถึงการนำไปประยุกต์ใช้จริง ในภาคธุรกิจในสังคม คือตอนนี้ถือเป็นแนวหน้าของโลกเลยก็ว่าได้ครับ
เอ ไอ นี่ไปไกลจริง ๆ ค่ะ
อีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเซมิคอนดักเตอร์หรือที่เราเรียกกันว่าชิปนะครับ แม้ว่าจะเจอแรงกดดันมหาศาลจากภายนอก โดยเฉพาะจากสหรัฐ
ใช่ค่ะ มีข่าวตลอดเลยเรื่องนี้
ครับ แต่จีนก็พยายามสุดกำลังเลย ที่จะสร้างความพอเพียงทางเทคโนโลยีด้านนี้ให้ได้ มีบริษัทอย่าง เอส เอ็ม ไอ ซี ที่รัฐบาลจีนหนุนหลังเต็มที่เลย เป็นหัวหอกสำคัญ คือการพึ่งพาตัวเองเรื่องชิปได้เนี่ย มันเป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่สำคัญมาก ๆ ของจีนเลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นเรื่องความมั่นคงด้วย
และแน่นอนครับ เทคโนโลยีการสื่อสารอย่าง ไฟว์ จี อันเนี้ยจีนเป็นผู้นำทั้งการพัฒนาแล้วก็ติดตั้งเครือข่าย ห้าจี ที่ครอบคลุมประชากรมากที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้วทำให้เกิดการต่อยอดไปสู่เทคโนโลยีอื่น ๆ ได้อีกเยอะเลยครับ
โห การทุ่มเทแบบนี้ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่เเอ่อชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ถ้ามองในแง่บริษัทเอกชนล่ะคะ นอกจากภาครัฐที่ผลักดันแล้วเนี่ย บริษัทเทคโนโลยีของจีนเองเขาปรับตัวหรือว่ามีบทบาทอย่างไรในการเปลี่ยนแปลงนี้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะว่าพลังขับเคลื่อนสำคัญเนี่ยก็มาจากบริษัทเหล่านี้ด้วย ตัวอย่างชัดๆเลยก็อาลีบาบาที่เราอาจจะคุ้นเคยกับ e-commerce ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซื้อของออนไลน์
แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเขาก้าวไปไกลกว่านั้นเยอะมากแล้วครับ ตอนนี้เป็นผู้นำด้าน Cloud Computing ในเอเชีย แล้วก็ลงทุนวิจัย เอ ไอ อย่างหนักเลย จนพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่อย่าง Qwen ออกมาแข่งในระดับโลกได้เลย อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานนะครับ ที่จะเป็นผู้นำเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ผู้ตามอีกต่อไป
อย่าง Tencent หรือ Xiaomi ก็ดูเหมือนจะมีเส้นทางคล้ายๆกันนะคะ จากธุรกิจหลักของตัวเองแล้วก็ขยายไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มันเกี่ยวเนื่องกัน
ใช่เลยครับ Tencent เนี่ยไม่ได้หยุดแค่โซเชียลมีเดียหรือเกม แต่ขยายไปสู่ฟินเทคหรือเทคโนโลยีทางการเงิน แล้วก็สร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่ใหญ่มากๆ ผ่านการลงทุนในบริษัทอื่นๆ เยอะแยะไปหมด
อือหือ เป็น ecosystem เลย
ครับ ส่วน Xiaomi ที่เริ่มจากสมาร์ทโฟน แล้วก็พวก ไอ โอ ที หรือเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อสิ่งของต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ตอนนี้ก็ลงมาเล่นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี อย่างเต็มตัวแล้วในจีน แล้วก็มีศักยภาพสูงมากที่จะเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดโลกได้ไม่ยากเลยครับ
การที่บริษัทเทคจีนเหล่านี้เขาไม่ได้แข่งกันแค่ในประเทศแล้วนะคะ แต่เริ่มมองไปที่เวทีโลกมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้มันส่งผลกระทบต่อภาพรวมของการแข่งขันด้านเทคโนโลยีระดับโลกยังไงบ้างคะ
โอ้โห ผลกระทบใหญ่หลวงเลยครับ อันนี้คือการเปลี่ยนจากยุคที่จีนเน้น ผลิตตามแบบเหมือนเมื่อก่อน มาสู่ยุคที่จีนสร้างนวัตกรรมที่สามารถกำหนดทิศทางของเทคโนโลยีในอนาคตได้เองเลย
อือหือ เปลี่ยนไปเลย
ครับ มันเป็นการท้าทายผู้นำเทคโนโลยีเดิม อย่างสหรัฐ อย่างยุโรป โดยตรงเลยครับ แล้วก็กำลังเปลี่ยนสมการอำนาจทางเทคโนโลยีของโลกอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริง ๆ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วพลังขับเคลื่อนด้านนวัตกรรมอันนี้มันขยายไปสู่อุตสาหกรรมอื่น ๆ นอกเหนือดิจิทัลด้วยไหมคะ อย่างเช่นเรื่องเออพลังงานที่ดูเหมือนจะเป็นวาระสำคัญของโลกมาก ๆ ตอนนี้
แน่นอนครับ ขยายไปเต็ม ๆ เลย จีนไม่ได้เป็นผู้นำแค่ด้านดิจิทัลนะครับ แต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลัก หรืออาจจะเรียกว่าเป็นผู้คุมทิศทางในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของอนาคตเลยก็ว่าได้ครับ
พลังงานสะอาดนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ความโดดเด่นตรงนี้ชัดเจนมากครับ อย่างพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์เนี่ย จีนไม่ใช่แค่ผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์รายใหญ่ที่สุด ครองส่วนแบ่งการผลิตเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนะครับ แต่ยังเป็นผู้ติดตั้งรายใหญ่ที่สุดด้วย
โห ทั้งผลิตทั้งติดตั้งเลย
ใช่ครับ พูดง่ายๆคือควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ เรื่องโซล่าร์
อือหือ
ส่วนเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี แล้วก็แบตเตอรี่ อันนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยครับ บริษัทอย่าง บี วาย ดี เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตรถ อี วี อันดับต้นๆของโลก แซงหน้าเทสลาได้ในบางไตรมาสด้วยซ้ำ แล้วก็มีเรือขนส่งรถยนต์ของตัวเองเลยนะครับ เพื่อส่งออกไปทั่วโลก
มีเรือของตัวเองเลยเหรอคะ สุดยอด
ครับ ขณะที่ แคท แอล ก็เป็นยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ ครองส่วนแบ่งตลาดโลกไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
การที่จีนเขาคุมทั้งการผลิตแผงโซล่าร์แล้วก็แบตเตอรี่ ซึ่งมันเป็นหัวใจของพลังงานสะอาด แล้วก็ อี วี ได้ขนาดเนี้ยมันมีนัยสำคัญยังไงบ้างคะ ไม่ความว่าโลกเราจะต้องพึ่งพาจีนมากขึ้นในด้านนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นัยยะสำคัญคือการสร้างอำนาจต่อรอง แล้วก็การพึ่งพิงทางเทคโนโลยีพลังงานสะอาดครับ คือจีนไม่ได้แค่ผลิตสินค้า แต่กำลังครอบงำแบบว่าห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ตั้งแต่วัตถุดิบสำคัญอย่างลิเธียม หรือพวกแร่หายาก ไปจนถึงเทคโนโลยีการผลิต การประกอบขั้นสุดท้าย บวกกับตลาดในประเทศที่ใหญ่มากๆ ที่พร้อมรองรับแล้วก็ทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ทันที อันนี้ทำให้จีนได้เปรียบอย่างมหาศาลเลยครับ แล้วก็ทำให้ประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกต้องกลับมาคิดเรื่องความมั่นคงทางพลังงานในมิติใหม่ ที่ต้องพิจารณาบทบาทของจีนเป็นสำคัญมาก ๆ
ฟังดูเหมือนว่าจีนกำลังใช้ความเชี่ยวชาญนี้ต่อยอดไปด้านอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีข่าวเรื่องหุ่นยนต์ หรือว่าระบบขนส่งอัจฉริยะต่างๆ ออกมาเรื่อย ๆ
ใช่ครับ ความเชี่ยวชาญด้านแบตเตอรี่ ระบบอัตโนมัติ แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยกำลังถูกนำไปต่อยอดในการพัฒนาหุ่นยนต์ คล้ายมนุษย์หรือ Humanoid Robot สำหรับใช้ในโรงงาน แล้วก็อาจจะในบ้านเรือนในอนาคต รวมถึงระบบขนส่งอัจฉริยะ เช่น รถยนต์ไร้คนขับ แล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะยุคใหม่ คือมันเป็นการเชื่อมโยงเทคโนโลยีต่างๆ เข้าด้วยกันเพื่อสร้างความได้เปรียบในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตครับ
โอ้โห ไปไกลมากจริง ๆ ค่ะ นอกจากพลังทางด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย อีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของ soft power หรือว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรม ดูเหมือนว่าจีนก็กำลังเอ่อรุกคืบในด้านนี้อย่างเงียบ ๆ แต่ว่าได้ผลเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ Soft Power หรือการใช้วัฒนธรรม ค่านิยม แล้วก็นโยบายต่างประเทศ เพื่อสร้างความน่าดึงดูดใจแล้วก็อิทธิพลเนี่ย เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จีนกำลังให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจคือมันแทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลกในหลาย ๆ รูปแบบอย่างแนบเนียนมาก
แทรกซึมแบบไหนบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ คืออุตสาหกรรมบันเทิง ภาพยนตร์จีนกลายเป็นตลาดที่ใหญ่ติดอันดับโลกไปแล้ว เพลง C-pop ก็ได้รับความนิยมแพร่หลายในเอเชีย แล้วก็เริ่มขยายฐานแฟนคลับไปทั่วโลกมากขึ้นเรื่อย
อือหือ หนังจีนซีรีส์จีนนี่คนดูเยอะจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ แต่ที่ทรงพลังแล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สุดในยุคนี้ อาจจะเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลอย่าง TikTok หรือ Douyin ในจีน ซึ่งมีผู้ใช้งานหลักพันล้านคนทั่วโลกเลย แอปนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่พฤติกรรมการเสพสื่อนะครับ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเยอะมาก
ครับ แต่มันกำลังปฏิวัติวงการอีคอมเมิร์ซด้วยการผนวกโซเชียลมีเดียเข้ากับการซื้อขายอย่างลงตัว ซึ่งเอ่อดูเหมือนว่าจะนำหน้าแพลตฟอร์มตะวันตกในด้านนี้ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ
จริงด้วยค่ะ นอกจาก TikTok แล้ว แบรนด์ไลฟ์สไตล์อื่น ๆ ของจีนก็เริ่มเห็นมากขึ้นในชีวิตประจำวันเราเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ มีหลายแบรนด์เลยที่ประสบความสำเร็จในการขยายไปทั่วโลก อย่างเช่น Pop Mart ที่ขายของเล่นสะสม Art Toy จนโด่งดังไปถึงตะวันตกเลย
อ๋อ Pop Mart นี่เอง ดังมากค่ะ
ครับ หรือเชนร้านเครื่องดื่มอย่างมิกสึที่เน้นราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็ขยายสาขาไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเป็นหมื่นๆสาขาเลยนะครับ
มิกสึนี่เห็นเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ตามห้างตามถนน
ใช่ครับ รวมถึงเชนร้านอาหารจีนสมัยใหม่ ที่เริ่มบุกตลาดโลกมากขึ้น สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนว่าสินค้าแล้วก็วัฒนธรรมการบริโภคแบบจีนเนี่ยกำลังเป็นที่ยอมรับแล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสโลกไปแล้ว
การที่แบรนด์เหล่านี้ประสบความสำเร็จมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ของจีนบ้างคะ มันเป็นแค่เรื่องธุรกิจหรือว่ามีอะไรที่ลึกกว่านั้นคะ
ผมว่าเป็นทั้งสองอย่างเลยครับ ในแง่ธุรกิจเนี่ยคือความสำเร็จในการสร้างแบรนด์ระดับโลก แต่ในแง่ซอฟต์พาวเวอร์มันคือการทำให้ความเป็นจีน ทั้งในแง่วัฒนธรรมร่วมสมัย รสนิยม หรือรูปแบบธุรกิจ กลายเป็นเรื่องที่คุ้นเคย แล้วก็เข้าถึงง่ายสำหรับคนทั่วโลก
อ๋อ ทำให้คุ้นเคย
ครับ นอกจากนี้การที่ภาษาจีนกลางมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ การท่องเที่ยวในจีนที่น่าดึงดูดทั้งความทันสมัย วัฒนธรรมเก่าแก่ รวมถึงแพลตฟอร์มท่องเที่ยวอย่าง ทริป ดอท คอม ที่เติบโตเนี่ย ก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแผ่ขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมนี้ทั้งนั้นครับ
ฟังดูแล้วการเติบโตของจีนนี่มันขับเคลื่อนด้วยหลายปัจจัยจริง ๆ เลยนะคะ ทั้งนวัตกรรม ทั้งพลังงานแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์แต่มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลย ก็คือพลังจากตลาดผู้บริโภคในประเทศจีนเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ อันนั้นคือพลังขับเคลื่อนพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย จีนมีประชากรมากถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ตัวเลขที่สำคัญกว่านั้นนะครับ คือจำนวนชนชั้นกลางที่กำลังเติบโตอย่างมหาศาลเลยครับ
ชนชั้นกลางนี่เอง
ครับ คาดกันว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ย จีนจะมีชนชั้นกลางมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านคน ซึ่งหมายถึงกำลังซื้อมหาศาล แล้วก็ความต้องการสินค้าบริการคุณภาพสูงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ห้าร้อยห้าสิบ ล้านคน เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือการเติบโตนี้ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในเมืองใหญ่ไม่กี่เมืองอย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้นะครับ แต่กำลังเกิดขึ้นในเมืองรองและเมืองเล็กๆ ทั่วประเทศเลย ซึ่งกำลังกลายเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพมหาศาล เมืองใหม่ๆของจีนหลายแห่งเนี่ยมีประชากรมากกว่าเมืองหลวงของประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศซะอีกนะครับ นี่คือสเกลที่ใหญ่มากจริง ๆ
การมีตลาดที่ใหญ่ขนาดนี้ มันสร้างความได้เปรียบให้กับบริษัทจีนยังไงบ้างคะ ในการแข่งขันทั้งในประเทศแล้วก็ในระดับโลก
โอ้โห มันสร้างความได้เปรียบมหาศาลเลยครับ ในหลายมิติเลย อย่างแรกเลยคือขนาดของตลาด scale อันนี้ชัดเจน ทำให้บริษัทสามารถลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็ขยายการผลิตได้ในระดับที่คุ้มค่า แล้วก็รวดเร็วกว่าคู่แข่งในตลาดที่เล็กกว่ามาก
ลงทุน อาร์ แอนด์ ดี ได้เยอะขึ้น
ๆ ใช่ครับ อย่างที่ สอง คือข้อมูลผู้บริโภค Data ครับ ตลาดที่ใหญ่แล้วก็มีความหลากหลายเนี่ย มันให้ข้อมูลเชิงลึกมหาศาลเกี่ยวกับพฤติกรรมแล้วก็ความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งบริษัทสามารถนำไปใช้วิเคราะห์ แล้วก็พัฒนาสินค้าบริการที่มันตรงใจได้อย่างแม่นยำมากๆ อย่างที่เราเห็นในซูเปอร์แอปอย่างเมทวน ที่ให้บริการครอบคลุมแทบทุกอย่างในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่าเขามีข้อมูลมหาศาลอยู่ในมือ
อ๋อ ใช้ Data ให้เป็นประโยชน์
ครับผม และอย่างที่ สาม คือฐานในการขยายตัว expansion base ครับ บริษัทที่สามารถแข่งขันแล้วก็เอาชนะในตลาดจีนที่ทั้งใหญ่แล้วก็มีการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆได้เนี่ย ย่อมมีความพร้อมแล้วก็แข็งแกร่งพอที่จะขยายธุรกิจออกไปสู่ตลาดโลกได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองในสนามที่หินที่สุด ก่อนที่จะออกไปเวทีสากล
เหมือนผ่านด่านยากสุดมาก่อน
ประมาณนั้นเลยครับ ตัวอย่างเช่น แบรนด์กีฬาอย่างอันต้าที่ตอนนี้กำลังท้าชนยักษ์ใหญ่อย่างไนกี้และ Adidas ในจีนได้สำเร็จ ก็ย่อมมีศักยภาพที่จะไปแข่งในตลาดโลกได้เช่นกัน
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าการครองตลาดจีนได้ก็เหมือนมีแต้มต่อสำคัญในการก้าวสู่การเป็นผู้เล่นระดับโลกไปแล้ว
ใช่เลยครับ การเข้าถึงแล้วก็ครองใจผู้บริโภคชาวจีนได้เนี่ยจึงเปรียบเสมือนการเข้าถึงขุมทรัพย์ ที่ช่วยเร่งการเติบโต แล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันระดับโลกได้อย่างมหาศาลเลยครับ
พอฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ ภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าการผงาดขึ้นของจีนในศตวรรษนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเลย แต่เป็นการขับเคลื่อนด้วย สี่ เสาหลักที่ทรงพลังมากๆ คือ การลงทุนอย่างหนักแน่นในนวัตกรรมและเทคโนโลยี
ครับผม
การก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมพลังงานแห่งอนาคต
อือหือ
การแผ่ขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์อย่างแยบยล
ครับ
และสุดท้ายคือพลังอันมหาศาลจากตลาดผู้บริโภคในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครบถ้วนเลยครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราอาจจะเห็นได้แค่ครั้งเดียวในศตวรรษจริง ๆ ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลกที่ไม่ใช่แค่ทางเศรษฐกิจอีกต่อไป แต่จีนกำลังเข้ามามีบทบาทอย่างสูง ในการกำหนดทิศทางแล้วก็กฎเกณฑ์ของโลกในหลาย ๆ มิติเลย ทั้งเทคโนโลยี พลังงาน วัฒนธรรม แล้วก็รูปแบบการบริโภค
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ
ดังนั้นนะครับคำถามสำคัญในตอนนี้อาจจะไม่ใช่ว่าจีนจะก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกได้หรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าแนวโน้มมันค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
แต่คำถามที่เราทุกคนควรถามตัวเองก็คือ โลกส่วนที่เหลือทั้งประเทศต่างๆ องค์กรธุรกิจ หรือแม้แต่ตัวเราแต่ละคนเนี่ยจะปรับตัว รับมือ เรียนรู้ แล้วก็ดำเนินต่อไปอย่างไร ท่ามกลางคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนในทศวรรษข้างหน้านี้เลยครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยครับ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับหุ้นอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ